ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะมาทำคลิปแข่งปั่นจักรยานมาราธอนใน Brookhaven อาร์ พี นั่นเองค่ะ เย้ เนื่องจากว่าเราเคยทำคลิปแข่งอะไรไปบ้างแล้วนะ แข่งรถ แข่งขี่ม้า แข่งนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะมาทำแข่งปั่นปั่นจักรยานกันปั่นปั่นจักรยานไปเกิดทันหรือเปล่าเนี่ยนั่นแหละค่ะ ก็อยากจะมาทำคลิปแข่งปั่นจักรยานนะคะ ก็วันนี้ก็มาแข่งกับ FC นะคะพี่ริต้าจะเป็นกรรมการเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ยังเป็นธีมฮาโลวีนอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าวันที่พี่ริต้าลงคลิปเนี้ยมันจะยังเป็นฮาโลวีนอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ลุ้นกันละกันนะคะ ก็วันนี้นะคะ FC นะคะที่เข้ามาร่วมเล่นกับพี่ริต้านะคะ มีน้องคอปเตอร์นะคะ น้องโทมัส น้องโซมี่นะคะ น้องเพลินนะคะ น้องพัชชาอารักขโมยไก่นะคะ น้องมีน ชาบูอะตอม นิดา อนุกระแตนะคะ แล้วก็ข้างหลังคนนั้นคือใคร เธอคือค่ายี่หวานั่นเองนะคะ โอเค โดยที่จักรยานนะคะ ที่วันนี้เราจะมาปั่นเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอารุ่นไหนดีให้ความเร็วเท่ากันนะคะ แล้วก็ให้สีเหมือนกันด้วยนะคะ ต้องเป็นรุ่นเดียวกันเท่านั้นนะคะ เราจะได้แฟร์นั่นเองนะคะ ใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ ไปเข้ากลุ่มใน ไอ จี ไว้นะคะ ชื่อกลุ่มว่าครอบครัวคิทแคทนะคะ ไอ จี พี่ริต้านะคะริต้า underscore คิทแคทนะคะ ตรงโปรไฟล์พี่ริต้าเนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ มีสีสีนะคะ ชมพูฟ้าม่วงแล้วก็สีส้มนะคะ วิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าแล้วคลิกเข้าเขียนชันได้เลยนะ และเพื่อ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 ให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูคลิปการแข่ง ปั่นจักรยานกันเลยดีกว่าค่ะ ไปสู้ชีวิตมาก นี่นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามากดถังสีอันที่ห้าก่อนนะคะ นี่ Brookhaven Racing นั่นเองนะคะ เป็นการแข่งรถนะคะ นี่นี่ไงนี่ค่ะเขากำลังแต่งเมืองนะคะ ให้เป็นธีมแข่งรถเรียบร้อยแล้วนะคะ จักรยานที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ให้เป็นจักรยานอันนี้ไหมอ่า อันนี้เหรอทำไมมันเหมือนคนละรุ่นกับน้องเลยหรือว่ามันคือรุ่นเดียวกันเหรอ รุ่นเดียวกันไหมคะอารักขโมยไก่ อย่าลืมตั้งชื่อนะ ใช้จักรยานคันไหนดีขอดูก่อน เลือกคันที่มันสวยๆ สีสีสีนี้หรือสีชมพูดี สีชมพูก็ดูตลกดีนะคะ แต่เอาสีขาวดีกว่าจะได้ถ่ายปกสวยๆนะคะ นี่น้องๆเลือกคันนี้นะคะ แล้วนั่นจะเต้นกันอีกนานไหมคะเนี่ยเนี่ยกลุ่มเนี้ยโอ้โหอากูสยางกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตรงที่ standby ขบวนพาเหรดมีไหม standby ขบวนพาเหรดอ๋อตรงนู้นนี่นะคะ นี่โอ้โห นี่มันแก๊งจักรยานนะคะเนี่ยไปปั่นที่สวนหลวงป่ะนี่ปั่นปั่นจักรยานกันปั่นปั่นจักรยานไป ความเร็วยี่สิบห้าใช่ไหมคะ คนไม่เติม speed เท่าไหร่กัน นั่นสิสูงสุดเท่าไหร่ คือของพี่ริต้าเติมนะคะ ความเร็วเนี่ยมันก็เลยอยู่ที่ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้าอ๋อยี่สิบห้าใช่ไหมโอเค งั้นทุกคนปรับยี่สิบห้านี่พี่ริต้าปรับด้วยยี่สิบห้าค่ะขอออกเข้าใหม่แป๊บนะคะได้เลยค่ะอ่ะตามมาค่ะนี่แก๊งปั่นจักรยานหูช้ามากเลยอะพี่ริต้านะคะสายเติมที่ปกติเราใช้แต่สี่สิบห้านะคะก็เลยรู้สึกอาจจะไม่ค่อยชินนิดนึงนะคะนี่มานี่ค่ะน้อนๆมาตรงนี้เลยค่ะน้อนๆโอเคเราจะเอาเส้นอะไรเป็นหลักดีเราเอาสีเหลืองเป็นหลักไปก่อนแล้วกันนะคะตอนแรกนะโอเคค่ะมารอตรงนี้นะน้องๆมีกันกี่คนเนี่ยพี่ริต้าขอนับก่อนหนึ่ง สองผู้เข้าแข่งขันนะคะนี่นี่นี่ผู้เข้าแข่งขันผู้เข้าแข่งขันนะคะมีกระแตเอ้ยมีอะตอมนะคะกระแตน้องมีนะคะยี่หวานิดาคอปเตอร์อาโกะนะคะพัชชาชาบูเพลินแล้วก็อารักชอบกินไก่บื้อนั่นเองเอาแล้วโทมัสไปไหนอะโทมัสเข้ามาแล้วนี่เอาแล้วคนนี้คือใครคนนี้น่าจะเป็นอนูนะคะอนูก็แข่งด้วยเหมือนกันแต่ว่าโทมัสไปไหนอะโทมัสหลุดเหรออ๋อโทมัสหลุดแน่เลยนะคะอย่าลืมปรับเป็นธีมแข่งรถนะคะผู้เข้าแข่งขันนะคะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะตอนนี้มีสิบสองไม่รู้ว่าจะมีเข้ามาเพิ่มไหมเฮ้ยแต่ว่าแบบดูดีมากอะน้องๆดูแบบดูดูสีหน้าแต่ละคนดิสีหน้าแต่ละคนดูแบบจริงจังมากนี่นะคะอะตอมชอบกินไก่พูนี่นะคะอันนี้คือโฉมหน้าเอานี่นะคะโฉมหน้าผู้เข้าแข่งขันนะคะดึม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 ฮ่าฮ่าจริงจังมากอะแต่ละคนแป๊บนะคะโอเคค่ะนี่นะคะโอ้โหโฉมหน้าแต่ละคนนะคะไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวนะคะฮ่าฮ่าขำอะทำไมน้องต้องทำหน้าจริงจังขนาดนี้ด้วยนี่นะคะโทมัสเข้ามาแล้วมาแล้วค่ะโทมัสเพราะฉะนั้นเราก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ้าวใครหลุดอีกอะมีคนหลุดนี่ใครหลุดมันควรที่จะมีสิบสามนะคะถ้ามีสิบสามเราอยากจะแข่งกันสักหกรอบนะคะเพื่อหาคนที่ชนะรอบแรกตกตกกี่คนดีรอบแรกตกสักสามคนก่อนละกันค่ะให้มันเหลือแค่สิบคนนะคะแต่อันอันนี้ใครหลุดเนี่ยรอบแรกเราจะตามสีเหลืองก่อนนะคะทุกคนขับตามสีเหลืองนะคะลูกศรเหลืองเดี๋ยวน้องไม่เข้าใจอีกขับตรงถนนห้ามออกมาพื้นสีขาวตรงนี้ห้ามออกพื้นสีขาวนะคะให้ขับตามตามเส้นถนนเท่านั้นนะคะตรงที่เป็นหญ้าก็กว้างออกไปไม่ได้ใช่ไหมคะถ้ามันต้องตามลูกศรก็ออกได้ค่ะแต่ในกรณีที่มีถนนให้อยู่บนถนนเท่านั้นค่ะแต่ถ้ากรณีที่มีถนนและมีหญ้าข้างๆให้เอาถนนเป็นหลักค่ะห้ามไปตรงหญ้าโกงค่ะโอเคค่ะทุกคนเข้าใจไหมคะทุกคนพร้อมไหมคะมาถึงแล้วไม่ต้องพิมพ์ว่าถึงแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าประกาศเองว่าใครตกรอบโอเครอบแรกตกรอบสามคนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามโอเคตกรอบสามคนเออหนูขอตกรอบเลยได้ไหมคะไม่ได้ค่ะถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเริ่มไปได้ค่ะประกึง <laughs> มัวแต่พิมพ์ไปค่ะนี่นะคะเราตามน้องๆไปนะคะตอนนี้นะคะเรามีโหมด free camera แล้วนะคะเอื้อต่อการแข่งอะไรอย่างนี้มากนะคะอย่าลืมนะคะห้ามออกเส้นขาวนะคะไปตามถนนดีๆนะคะห้ามขี้โกงนะคะไปแบบการกระจัดได้แต่ดูดีๆนะคะนี่นะคะไปตามเส้นเหลืองค่ะไปตามเส้นเหลืองโทมัสนะคะตอนนี้โทมัสนำอยู่นะคะโทวันนี้โทมัสนำอยู่โอ้ยยังไม่มีใครนะคะแต่โอ้โหจักรยานแบบสี colorful มากอะแต่ละคนนะคะไม่รู้ว่าสีเหลืองนะคะเส้นทางยาวไหมแต่ที่รู้มีคนกระตุกกระตักนะคะอนูกับอะตอมน่าเป็นห่วงมากนะคะตอนนี้สามคนสุดท้ายคือน้องเพลินนะคะอนูแล้วก็อะตอมนั่นเองน่ากลัวนะคะเพลินอนูอะตอมนะคะระวังจะตกรอบนะคะเพราะว่ารอบนี้นะคะมีการตกรอบสามคนนะ <laughs> ขำอ่ะ <laughs> เหมือนภาคบอลเลยอ่าตรงนี้นะคะสามารถมาตรงสีเขียวได้โทมัสนะคะตอนนี้โทมัสกาแตพัชชานะคะอยู่สามอันดับแรกนะคะแต่ว่าโทมัสเนี่ยเขานำนะคะเป็นอันดับหนึ่งแบบขาดลอยเลยนะคะตอนนี้ยังนำอยู่นะคะนี่ไปดีๆนะคะอ่ะเราไปดูกันว่าสามลำดับท้ายอะไรเนี่ยอะตอมนะคะแล้วก็อนูนะคะโอ้โหอะตอมกับอนูอาจจะทรงตัวไม่ค่อยอยู่นิดหน่อยนะคะเหมือนจักรยานอาจจะขับยากนะคะน้องอาจจะขับจักรยานไม่เป็นนะคะโอ้โหสีเหลืองยากเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้สามที่สุดท้ายนะคะสามอันดับสุดท้ายยังเป็นเพลินอนูแล้วก็อะตอมอยู่นะคะนี่นะคะอนูน่าเป็นห่วงมากลูกทำไมหนูถึงอยู่นะคะพี่ริต้าคือหนูพยายามรีบแล้วแต่ว่าหนูรีบได้แค่นี้ไม่เป็นไรนะคะแล้วทำไมโทมัสถึงนำโด่งขนาดนั้นอย่าขี้โกงนะคะน้องตามเส้นทางนะคะตามเส้นทางนะคะนี่โอ้โหโทมัสคือนำขาดลอยเลยนะคะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะนี่ใช้ความเร็วเท่ากันจริงไหมเนี่ยทำไมขาดลอยเลยพี่ต้าบอกว่าใช้ความเร็วยี่สิบห้านะคะน่าจะเท่ากันแหละมั้งใช่แหละเออก็ดูเท่ากันนะแต่ว่าโทมัสอาจจะเดินด้วยการกระจัดนะคะมันก็เลยแบบดูเร็วนะคะอ่ะและนั่นยังไงคะตรงนั้นนะคะโอ้โหอนูนะคะอนูอนูเหมือนจะแซงอะตอมแล้วค่ะจังหวะนี้อนูจะแซงอะตอมไว้จังหวะนี้โอ้ยเริ่มมีการกระโดดกระตุกกระแหลกกระแหลกกระแหลกขึ้นนะคะนี่ตอนนี้นะคะสูสีมากเลยค่ะอนูกับอะตอมนะคะยังยังยังไงอนูแซงไปแล้วนะคะเพราะว่าอะตอมมัวแต่อืดอาดยืดยาดค่ะตอนนี้นะคะเขาเป็นคู่หูกันนะคู่หูร่วมร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมแพ้นะคะนี่สองคนนี้อ่าอันดับสุดท้ายนะคะอุ้ยพัดน้องเพร์ลรอดแล้วนะคะน้องเพร์ลรอดจาก red zone แล้วนะคะตอนนี้คอปเตอร์นะคะตกมาเป็นอันดับสามอันดับสุดท้ายแทนนะคะน่าเป็นห่วงมากโทมัสนะคะยังคงความอันดับแรกอยู่นะคะอ่ะแล้วคนอื่นๆยังไงเนี่ยนี่นะคะน้องมีนนะคะที่ตอนแรกบอกหนูขอแพ้เลยได้ไหมนะคะก็ปลอดภัยจากเอ่อ red zone อยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้เอาตอนนี้พี่ริต้ามาอยู่ไหนเนี่ยแต่ว่าช่วยด้วยตอนนี้พี่ริต้ามาอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวน้องๆอยู่ไหนกันเนี่ยเดี๋ยวพี่ริต้าดูไม่ทันนะว่าใครเป็นสามอันดับสุดท้ายนี่นะคะมามาแล้วมาแล้วแล้วนี่ฮะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ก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 ไปโผล่ตรงไหนกันเนี่ยเฮ้ยเด็กๆไปโผล่ตรงไหนกันเฮ้ยเดี๋ยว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 หรือพี่ริต้าต้องไปรอเส้นชัยเลยดีไหมเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันเด็กๆเขานะคะเนี่ยเด็กๆไปอยู่ตรงไหนกันเนี่ยเด็กๆเด็กๆไปไปแก๊งแก๊งบายฟอร์มัมไปตรงไหนกันเนี่ยอ๋อไปอยู่อยู่อยู่ตรงนู้นเหรอน่าไปทำอะไรตรงนู้นนะอ่านี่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 เขาอยู่ตรงนี้กันแล้วค่ะเขาอยู่ตรงนี้กันแล้วนี่ฮะอย่างเร็วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นะคะโทมัสนำนะคะโทมัสดำนะคะ ตอนนี้นำมาแล้วไปไหนหุ้ยยาวมากเลยทุกคนยังไม่จบสักทีนะคะไม่จบไม่สิ้นนะคะเส้นสีเหลืองยาวมากเลยนะคะตาแรกของเราดูเดือดมากๆเลยนะคะนี่น้องเพลิร์นนะคะปลอดภัยจาก red zone แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยดูทรงแล้วนะคะคอปเตอร์นะคะคอปเตอร์แล้วก็อนูอะตอมไปไหนเนี่ยอันนี้นะคะอนูนะคะแล้วก็อะตอมนะคะที่สุดท้ายนะคะน่าจะไม่รอดแล้วนะคะเพราะว่าดูทรงเราทิ้งห่างมากเลยนะคะอ้าวมีการหลงทางกันนิดหน่อยนะคะมาทางนี้นะเมื่อกี้น้องไปวนไปวนมาตรงนี้อาจจะทำให้อันดับมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะเพราะว่าน้องหลงทางนะคะนี่เป็นไงคอปเตอร์ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนจังหวะนี้นะคะคอปเตอร์ขึ้นมาแล้วนะคะคนที่อยู่อันดับเอ่อติดเอ่อเรียกว่าหนึ่งในสามในที่โหลนะคะน่าจะเป็นฮาโกะนะคะฮาโกะกับนีด้านะคะสูสีกันมากแต่ตอนนี้คอปเตอร์รอดแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะมีมีอันดับเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนื่องจากหลงทางนั่นเองนะคะคนนำเขาพาหลงเหรอเอาแล้วโทมัสหายไปไหนอ้าวนั่นดิโทมัสหลุดเหรอหรือโทมัสนำโทมัสหายไปไหนนั่นดิโทมัสหายไปไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทมัสเอาโทมัสก็ยังอยู่นี่แล้วโทมัสไปไหนอะงงพี่ริต้างงเหมือนกันโทมัสไปไหนอะเอาจริงๆฉันมันควรจะ baddie เดี๋ยวนะหรือน้องขับวนไปวนมาปะเนี่ยคือทำไมมันนานจังเลยอะสีเหลืองอะใช่ปะหรือว่าโทมัสเขาถึงเส้นชัยแล้วเหรอเออก็ยังไม่ถึงนี่แล้วโทมัสไปไหนอะหรือว่าโทมัสอยู่แก๊งนั้นแต่ว่าแต่ว่าอันดับน้องอาจจะอยู่อันดับท้ายๆหรือเปล่าไหนๆไปดูซิเออจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยเพราะตอนนั้นน่ะมีการหลงทางนะคะทำให้อันดับเปลี่ยนแปลงอ่ะนี่โทมัสกลับมาแล้วนะคะกลับมาเร็วมากเลยนะโทมัส <laughs> ทำไมถึงกลับมาแล้วอ่ะนี่นะคะตอนนี้นะคะจากที่โทมัสนะคะชนะขาดลอยตอนนี้นะคะเริ่มน่าเป็นห่วงแล้วนะคะเพราะว่ามีพัชชากับกระแตนะคะกำลังเฝ้ามองอยู่ส่วนอนุกาตอมก็คือหายไปเลย <laughs> เอาจริงๆฉันมันควรจะแบดดีเขาเป็นเพื่อนรักกันนะคะอนุกาตอมก็เลยอยู่ตรงนั้นกันสองคนเหงาไหมเนี่ยคอปเตอร์นะคะมาอยู่อันดับสามอันดับสุดท้ายอีกแล้วนะคะพี่ริต้าต้องไปดูเส้นหน้าเส้นชัยแล้วนะคะดูว่าใครเป็นคนแรกคนที่เท่าไหร่นะคะคนแรกนะคะคือโทมัสนั่นเองแน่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 ๆพี่ริต้าจะประกาศแค่อันดับแรกกับอันดับสามอันดับสุดท้ายนะคะนี่ดื้อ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 ขำโทมัสนะคะอันดับหนึ่งพัชชานะคะอันดับสองกระแตอันดับสามนะคะมินสี่เพลินห้าแล้วก็ยี่หวาหกฮาโกะเจ็ดอารักแปดดีดาเก้าชาบูสิบนะคะเพราะฉะนั้นคอปเตอร์สิบเอ็ดค่ะคอปเตอร์ตกรอบค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วที่เหลือเอาจริงๆฉันมันโคตรจะ baddie <laughs> I call you daddy โอ้สุดยอดไปเลยอนุอะตอมคอปเตอร์อนุอะตอมตกรอบค่ะเอาจริงๆฉันมันโคตรจะ baddie ขำโอ้น่าสงสารนะเกิดอะไรขึ้นกับอนุกับอะตอมมาทำไมถึงช้าจังเลยอะหรือความเร็วเรามันไม่เท่ากันเหรอโอเคค่ะขอเชิญคนที่ตกรอบนะคะคนตกรอบสามารถออกได้เลยหรือจะขี่คอผู้เข้าแข่งขันก็ได้ค่ะ ขอขี่คอได้เลยนะใครอยากไปกะคันไหนสามารถขอให้เขาอุ้มได้เลยนะถือว่าเป็นตัวถ่วงนะคะเป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่ง <laughs> อ่ะรอบที่สองนะคะเราจะตามสีฟ้านะคะโอเครอบสอง ตามลูกศรสีฟ้านะคะอุ้ยผ่านแป๊บเดียวผ่านไปสิบเก้านาทีแล้วเร็วมากใครจะให้เราอุ้มไหมเป็นคนบอกให้เริ่มข้างสนามได้ไหมคะได้ค่ะรอบสองสีฟ้านะคะรอบสองรอบสองคนตกรอบสองคนนะคะโอเครอบสองคนตกรอบสองคนนะคะเพื่อหาอันดับสุดท้ายนะคะเราจะมีทั้งหมดหกรอบนะคะคนนับนับได้เลยนะคะโอเคคนนับนับได้เลยนะคะพร้อมหรือยังคะพร้อมค่ะน่าจะท้อมากกว่านะคะเนาะพร้อมพร้อมพร้อมดึมดื้ออันนี้นะคะคือโฉมหน้าสิบคนสุดท้ายนะคะนี่มาแล้วโอ้โหจังหวะนี้อย่างเร็วแป๊บนึงทำไมมันเร็วจังสาม สอง หนึ่งยังไม่ทันพิมพ์ว่าเริ่มเลยนะคะน้องไปกันแล้วนี่ค่ะโทมัสโทมัสคนแรกนะคะตามลูกศรสีฟ้าถ้าพี่ริต้าจำไม่ผิดนะคะสีฟ้าเนี่ยเขารู้สึกว่ามันจะไม่ไกลมากนะคะนี่เพราะฉะนั้นอันดับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาโทมัสคนแรกนะคะสองคนสุดท้ายนะคะเราไปเป็นมาดูกันดีกว่าว่าใครน่าเป็นห่วงนะคะในสองอันดับสุดท้ายสองอันดับสุดท้ายตอนนี้นะคะเพลินนะคะกับอารักชอบกินไก่นะคะตอนนี้เป็นสองอันดับสุดท้ายนะคะที่เสี่ยงที่จะตกรอบนะคะตอนนี้น้องอยู่ใน red zone นะคะอย่าลืมนะคะห้ามออกมาเส้นเขียวนะคะถือเป็นการขี้โกงนะคะพี่ริต้าบอกแล้วอ้าวตอนนี้นะคะน้องมีนนะคะน้องมีนน้องมีนน่าเป็นห่วงแล้วนะคะน้องมีนอยู่อันดับสุดท้ายเลยนะคะอ่าจากตอนแรกนะคะที่แค่เสี่ยงเสี่ยงตอนนี้ได้ได้เสี่ยงจริงแล้วนะคะน้องมีนกับน้องเพลินนะคะเป็นสองอันดับสุดท้ายนะคะที่น่าเป็นห่วงมากค่ะในขณะที่โทมัสนะคะโอ้โหนำฉลิวขาดลอยเลยนะคะแก๊งจักรยานนี่ตอนนี้นะคะสองอันดับสุดท้ายยังอยู่ที่น้องเพลินกับน้องมีนอยู่นะคะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะว่าดูสิว่าน้องแบบสูสีกันมากเลยนะคะทุกคนเนี่ยเห็นปะคืออาจจะถ้าไปผิดเส้นทางแม้แต่นิดเดียวคือสามารถเปลี่ยนอันดับได้ตลอดเวลาจริงๆนี่ดูเขาแทบจะสิงร่างกันอยู่แล้วนะคะ <laughs> น่าจะใกล้ถึงแล้วป้าเพราะว่าจำได้ว่าสีฟ้ามันไม่นานนะคะอ่านี่ไงเดี๋ยวลงมานี่ก็ถึงแล้วนะคะโอเคโหตอนนี้โทมัสนะคะยังนำขาดลอยอยู่นะคะทำไมโทมัสถึงนำขาดลอยได้ขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าไปตามการกระจัดก็ได้นะคะ <laughs> จะจะจะไปถึงนำขาดลอยได้ไหนเป็นพอเป็นพอเป็นพรีเมียมหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยมีการมีการผิดทางนิดหน่อยนะคะหาลูกศรไม่เจอนะคะลูกศรอยู่นู่นนะคะอ่าตอนนี้นะคะสองอันดับสุดท้ายยังเป็นมินกับน้องเพลิร์นอยู่นะคะในขณะที่เราเนี่ยใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วหรือเปล่ายังนะคะยังไม่ใกล้นะคะหนทางยังอีกยาวไกลนิดนึงนะคะยาวไกลเหรออาจจะไม่ไกลนะคะแต่ยาวแล้วกันโอเคโทมัสนะคะยังคงอันดับหนึ่งอยู่นะคะมีนะคะตอนนี้นะคะตอนนี้นะคะสองอันดับสุดท้ายเปลี่ยนนะคะน้องเพลิร์นเนี่ยเขาแซงมาได้นะคะตอนนี้สองอันดับสุดท้ายเลยเป็นอารักชอบกินไก่นะคะเอ้ยไม่ใช่อารักขโมยไก่นะคะกับน้องมีนนั่นเองอ่าอันดับสุดท้ายยังคงเป็นน้องมีนอยู่นะคะตอนนี้อารักชอบกินไก่น่าเป็นห่วงแล้วนะคะต้องทำเวลาแล้วนะคะไม่งั้นแพ้แน่ๆเลยนะคะนี่ตรงนี้เป็นทาง ระหว่างตรงนี้นะคะก็คือเข้าไปอย่างนี้นะคะอ่ะโอเคดูซิใครจะเข้ามาก่อนโทมัสเข้ามาก่อนนะคะตามด้วยนิดานิใจพัชชานะคะอีกแล้วเหรอคุณคุณว่าพัชนิดากับพัชชานี่ก็เป็นสามอันดับแรกในตาที่แล้วปะนี่นี่ตอนนี้อลินนะคะอลินกำลังจะแซงกระแตนะคะสองคนนี้กำลังสูสีกันมากนะคะอารักชอบกินไก่กับกระแตนะคะดูซิว่ากระแตเนี่ยจะเข้าสู่เลโซนหรือเปล่าอ่าน่าเป็นห่วงโอ้ยโอ้ยจะถึงเส้นชัยแล้วพี่ลิต้าไปรอหน้าเส้นชัยแล้วนะจะรอหน้าเส้นชัยแล้วรอหน้าเส้นชัยแล้วนี่นี่นี่นะคะอันนี้เขามีทีมงานอยู่นะคะคอยตรวจสอบนะคะแล้วคนแรกนะคะก็คืออันดับหนึ่งนะคะโอ้โหทุกคนตอนนี้ทุกคนส่งสูสีกันมากอันดับหนึ่งนะคะคือโทมัสค่ะอันดับที่สองเนี่ยคือโอ้โหดูไม่ทันค่ะเราดูอันดับสองสองสองมีชาบูกับน้องมีนนะคะสองอันดับสุดท้ายคือชาบูกับน้องมีนนอกนั้นพี่ริต้าดูไม่ทันจริงๆสองอันดับคนที่ตกรอบก็คือชาบูกับน้องมีนค่ะขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะนี่ฮะสองคนที่ตกรอบเมื่อกี้น้องคือแบบเข้าพร้อมกันเป็นกลุ่มก้อนเลยพี่ริต้าเลยจัดอันดับให้ไม่ทันนะคะแต่ว่าจับสองอันดับสุดท้ายทันนะคะมีแบบพี่ริต้าว่าไงคะช่างแก่เบอร์อะไรเนี่ยกลายเป็นข่าวเย็นไทยรัฐคนที่ไปข้างทางผิดไหมคะข้างทางคือตรงไหนคะแบบลักไก่ข้างทางคือตรงไหนคะไหนใครทำอะไรผิดคือตรงไหนคะไปตรงข้างทางข้างทางนี่เหรอคะตรงนี้เหรอคะสมมุตินะคะอ่ะสมมุตินี่มีการจับผิดกันนิดหน่อยนะคะสมมุติยังไงคะโอเคค่ะแบบนี้ค่ะฮะอ๋อแบบอย่างนี้เหรอจริงๆแล้วควรที่จะตามถนนค่ะแบบที่ถูกคืออย่างนี้ค่ะดึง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 หนูก็เห็นใครคะ <laughs> ยอมรับสารภาพมาซะดีๆใครเป็นคนทำเพลินเหรอเพลินทำเหรอเพลินพัชชาตกรอบไปให้หมดเลยสองคนนี้ <laughs> เพลินพัชชาเพลินพัชชาใช่ไหมมีหน้าเหรอน้องเพลินเนี่ยถึงได้เข้ามาเร็วๆนะต่อไปห้ามทำนะคะโอเคค่ะพี่ริต้าขอตัดสินก็คือคนที่ทำผิดเมื่อตาที่แล้วตาถัดถัดไปจะต้องมีวิญญาณตามจับผิดค่ะน้องมีนไปขี่เพลินค่ะอนูขี่พัชชาค่ะชาบูแล้วกันเพลินอย่ารักไก่แบบนี้อีกนะคะดูนี่นะนี่นะสาธิตนะคะอ๋อน้องเพลินอาจจะไม่เห็นแชทนะคะเลยไม่รู้ว่ากติกาทำที่ถูกคือยังไง <laughs> จะมีเวรกรรมคอยตามนะเอออุ้มเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ <laughs> เพลินบอกดูไม่รู้เลยค่ะดูทำอะไรผิดเนี่ยจะมีวิญญาณตอยคอยตามนะคะคนที่ขี่คอคอยจับผิดด้วยนะคะออกพร้อมกันเหมือนเดิมอ่ะอะตอมนับเลยค่ะเดี๋ยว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 ลืมบอกสีพี่ริต้าว่าจะต้องลดเหลือสักประมาณสี่ตาแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้เวลามันยาวมากเลยอะเป็นสีแดงแล้วกันนะคะตานี้มีคนออกสามคนค่ะสีแดงนะคะตานี้มีคนออกสามคนนะคะเอาเลยค่ะตานี้มีคนออกสามคนนะทุกคนสู้ๆนะคะสีแดงนะเราอาจจะลดเหลืออีกสักสองสามตานะคะดูก่อนแต่คงไม่หกตาแล้วนี่นะคะออกมาแล้วนะคะปุ๊บยังไงคนที่อยู่คนแรกนะคะกระแตกับโทมัสสูสีกันมากทำไมความเร็ว ทำไมโทมัสมันดูเร็วกว่าวะเนี่ยหรือมันเท่ากันเหรออ๋อเท่ากันนะคะเท่ากันเท่ากันแหละทำไมโทมัสถึงดูเร็วกว่าอ๋อโทมัสเร็วกว่าเพราะว่าเพราะว่าการกระจัดเหรอไม่รู้เหมือนกันค่ะณจุดนี้พี่ริต้าก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมโทมัสเร็วกว่านะคะน้องมีนบอกอะไรอะน้องมีนบอกเพลินเอาอีกแล้ว <laughs> ขำอ่ะโอ้ยสงสารอารักขโมยไก่จัง <laughs> ไหนๆดูเพลินดูเพลินอ่า <laughs> อีกแล้วนะอีกแล้ว <laughs> นี่ขนาดมีผีคอยเดินตามแล้วนะอารักชอบกินไก่พื้ <laughs> ขำโอ้ยแต่อารักนี่น่าจะตามไม่ทันเพื่อนแน่ๆเลยนะคะเพราะว่าช้ามากเลยนะ <laughs> ยี่หวาเพิ่งโอ้ยยี่หวานะคะพี่ริต้าเห็นนะคะว่าโดนตัดเส้นเขียวนะคะตาตาต่อไปนะคะยี่หวาจะต้องมีผีคอยตามนะ <laughs> ตอนนี้สามอันดับสุดท้ายนะคะคือยี่หวานะคะน้องเพลินแล้วก็น้องอารักชอบกินไก่นั่นเองนะคะอ่ะดูยังไงคนแรกยังคงเป็นโทมัสนะคะโทมัสใช้ความเร็วยี่สิบห้าจริงๆใช่ไหมลูกคือมันดูเร็วมากเลยน่ะมันดูเร็วเกินหน้าเกินตามากเลยตอนนี้สามอันดับสุดท้ายก็ยังคงเป็นมีนเพลินแล้วก็ยี่หวานะคะสู้ๆนะคะทุกคนสู้ๆนะแล้วก็พัชชาสู้ๆนะคะปึ๊กกึกกึกกึกนี่อารักคือแบบว่าหนูแพ้อย่างสมศักดิ์ศรีเพราะว่าหนูทำตามกฎแบบทุกปึ๊กปึ๊กเลยนะคะบอกเลยอารักชอบกินไก่นี่นะคะพวกคนโกงเท่าไหร่นะเนี่ยคนโกงทั้งหลายนะคะขอให้แพ้ไปนะคะตอนนี้โกงแล้วยังจะไม่ไปอยู่ข้างหน้าด้วยโกงแล้วยังอยู่ข้างหลังสุดด้วยนะคะเนี่ยใกล้ใกล้ใกล้ถึงหรือยังสีแดงอ๋อยัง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 ไม่ใกล้ยังมาตรงนี้อยู่ยังไม่ใกล้นะคะนี่นี่ยังยังมีคนเหยียบไหมไม่มีนะคะตอนนี้สามอันดับสุดท้ายนะคะยังเป็นอารักชอบกินไก่นะคะยี่หวาแล้วก็อุ้ยตอนนี้น้องมีนนะคะกับกระแตสูสีกันมากมีนชาบูกระแตเออไม่ใช่เออไม่ใช่มีนนี่มีนไม่ได้แข่งแค่เป็นผีเฉยๆเพลินชาบูกระแตนะคะดูว่าใครจะอยู่ใน red zone นะคะนี่เรามาดูกันว่าใครจะอยู่อยู่ใน red zone ตอนนี้โอ้โหสูสีกันมากเลยนะคะโทมัสเอ้าโทมัสเกิดอะไรขึ้นโทมัสนะคะกระตุกแหลกๆนิดหน่อยไปอยู่ข้างหลังแล้วอะคืออะไรอะอ้าวโทมัสไม่ได้นะตอนนี้นะคะวุ่นวายแล้วนะคะว้าวุ่นแน่ๆดูมีใครมีใครออกเส้นเขียวไหมมีใครออกเส้นเขียวไหมพี่ริต้าจับตาอยู่ไม่มีนะคะแต่ตอนนี้โทมัสอันตรายแล้วนะคะเพราะว่ามาอยู่สามอันดับสุดท้ายแล้วนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะน้องอาจจะแหลกหรือกระตุกหรือหลุดหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะกับยี่หวานั่นเองนะคะยี่หวาน้องเพลินอย่างนี้นะคะอ่ะดูแล้วน่าจะใกล้ทรงใกล้ไหมโทมัสพยายามตีตื้อออกมาให้ได้นะคะเพราะว่าปกตินะหนูโอ้โหแต่ริมเชียไม่ผิดนะคะเพราะว่าไม่ได้ออกเส้นนะคะก็ก็ไม่ผิดหรอกค่ะแต่ว่าก็สู้ๆแล้วกันนะคะยังไงยังไงโทมัสนะคะตีตื้อเข้ามาได้แล้วนะคะตอนนี้โทมัสรอดแล้วนะคะสาวอันดับสุดท้ายยังเป็นอารักชอบกินไก่ยังอยู่นู่นอยู่แล้วอารักชอบกินไก่นะคะยี่หวานะคะแล้วก็เฮ้ยยังไงน้องเพลินนะคะน้องน้องเพลินกับกระแตนะคะสูสีมากเลยนะคะน้องเพลินกับกระแตสูสีมากเฮ้ยได้จะใกล้เส้นชัยแล้วเดี๋ยวพี่ริต้าไปอยู่อยู่เนี่ยฮะดูซิว่าใครใครใครที่ชนคือคนที่โทมัสเป็นคนแรกนะโอ้โหไม่น่าเชื่อจากอันดับสุดท้ายน้องเดเดชาบูน้องมีนนะคะยี่หวาอ่ามีนยี่หวาใช่ปะมีนยี่หวาพี่ริต้าว่าใช่นะน้องน้องเพลินยี่หวาแล้วก็รักชอบกินไก่ค่ะสามอันดับสุดท้ายตกรอบค่ะเย้ เพลินยี่หวาแล้วก็รักชอบกินไก่นะคะตกรอบอลิสบอกพี่ริต้าว่าไงคะอลิสบอกว่าไงคะขี่หน่อยค่ะ <laughs> หนูขอเป็นตากล้องได้ไหมคะต้องมีตากล้องด้วยเหรอได้ค่ะได้หมดเลยค่ะตากล้องห้ามขี่จักรยานนะฮะ <laughs> เพราะเดี๋ยวสับสนนะคะขี่คอได้ไหมขี่คอได้ค่ะจับผิดเพื่อนให้ด้วยจับผิดเพื่อนให้ด้วยนะคะคนที่ขี่คอตอนนี้นะคะเหลือห้าคนสุดท้ายแล้วนะคะนี่เอาทำไมเหลือเดี๋ยวนะแปดเมื่อกี้ตกรอบสามมันต้องเหลือห้าดิใครมีคนหลุดเหรออ๋อเนี่ยมามาแล้วตอนนี้นะคะรอบเรียกว่ารอบอะไรเดี๋ยวชิงชิงชนะเลิศเหรอกระแตนะคะกระแตนิดาฮาโกะโทมัสแล้วก็น้องอ้าวสี่คนอ๋อน้องสลาสิทธิ์เหรอรอบสุดท้ายนะคะไปตามสีเขียวค่ะโอเคเดินตามได้ค่ะแต่ห้ามขี่ตามรอบสุดท้ายนะคะตัดสินนะคะหาคนชนะที่หนึ่งนะคะสีเขียวนะคะเริ่มไปตอนนี้กระแตออกตัวคนแรกนะคะนี่เรามาดูความเร็วของทุกคนกัน <laughs> ขับยังไงให้ขับเร็วแบบโทมัสอะตอนนี้นะคะเราเราไม่ไม่แคร์คนสุดท้ายนะคะเราแคร์ที่คนแรกนะคะเพราะว่าเราหาคนชนะเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะตอนซึ่งตอนนี้คนที่นำอยู่นะคะก็คือโทมัสนั่นเองแต่อย่าพลาดอีกแล้วกันนะคะไม่งั้นลำบากแย่เลยนะคะอ่ะเราเนื่องจากตานี้คนน้อยนะคะเราเลยสามารถดูได้นะคะว่าใครเขาออกนอกเส้นทางอะไรอย่างนี้บ้างนะคะโอ้โหเกินการเลยคิดว่าแมงหวี่นะคะแล้วนั่นน้องมีนคืออะไรเออคือหนูหล่นคือหนูหล่นออกจากจากคอเขาอะค่ะตอนแรกเหมือนน้องมีนขี่คอแต่เหมือนหล่นนะคะก็เลยวิ่งดุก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 อยู่นะแล้วไม่ตามด้วยนะไม่หมายถึงว่าคนคนขี่ก็คือไม่ง้อไม่สนใจนะคะตอนนี้นะคะตากล้องตากล้องเดินเร็วกว่าจักรยานแล้วนะคะตอนนี้อ้าวโทมัสเกิดอะไรขึ้นโทมัสตอนนี้เป็นคนสุดท้ายแล้วนะคะไม่ขอเป็นคนสุดท้ายโอ้โหคดีพลิกมากตอนนี้นะคะฮาโกะมาเป็นคนแรกโอ้ไม่ฮาโกะนะคะไม่น่าเชื่อฮาโกะนะคะกระแตนิดานะคะแล้วตามด้วยโทมัสเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นน้องพิมพ์ว่าอะไรอ่านไม่ออกอย่ากระตุกได้ไหมอ๋อโทมัสกระตุกแน่ๆเลยค่ะทำให้เสียการทรงตัวไปนะคะแย่มากๆเลยนะคะแต่น้องพยายามไต่ขอบอยู่นะคะก็คือไปด้วยการกระจัดนะคะไม่ถือว่าไม่โกงนะคะแต่เป็นการไต่ขอบนะคะทำให้ขับเร็วขึ้นนั่นเองนะคะฮาโกะนะคะยังเป็นที่หนึ่งกาแตที่สองนิดาที่สามนะคะแล้วโทมัสที่สี่นั่นเองนะคะโอ้โหเข้มข้นมากอารักชอบกินไก่ก็คือแบบเดินบางคนอื่นไปทั่วเลย <laughs> น้องมีนอะไรอะไรเนี่ยอะไรอันนี้คือเดินตามจะทานเขาไม่ในชาบูอ่ะฮาโกะยังคงเป็นที่หนึ่งอยู่โทมัสน่าเป็นห่วงมากเลยนะคะจากจากการที่เขามีประวัติที่ดีมาตลอดนะคะรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นเส้นทางสุดท้ายแล้วนะอ้าวแล้วไปไหนกันอ่ะอ๋อสีเขียวพี่ลิต้าลืมพี่ลิต้าคิดว่าสีส้มนี่นะคะสีเขียวเนื่องจากเป็นตาสุดท้ายนะคะเราเลยมีมีให้แบบว่าเดินขึ้นเขากันนิดนึงน้องตอนแรกจะบอกว่าใครออกโซ่อ๋อน้องมีนนั่นเองนะคะน้องมีนออกนอกเอ้ยตอนนี้โทมัสนะคะโทมัสตีตื้นขึ้นมาแล้วนะคะเพราะว่าโทมัสนะคะใช้การลักไก่ที่ไม่ผิดกติกานะคะเพราะตรงนี้ไม่มีเส้นถนนนะคะโทมัสนะคะโทมัสตอนนี้นำมาเป็นคนแรก แล้วนะคะเพราะว่าน้องน้องเบี่ยงซ้ายนั่นเองนะคะนี่ใครนะคะที่อยากขี้โกงนะคะโกให้แนะนำให้มาไต่ขอบได้เลยนะคะแต่มันอาจจะลำบากตอนท้ายๆก็ได้นะอันนี้โทมัสนะคะขึ้นกลับมาเป็นคนแรกนะคะในขณะที่นิดากับกระแตกำลังสูสีกันนะคะแต่ว่าที่โหลไม่มีผลนะคะเพราะว่าคนคนชนะจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะโอ้โหสีเขียวรอบสุดท้ายของเราเข้มข้นเข้มข้นมากๆเลยอย่างกับภาคบอลเลยนะคะตอนนี้อ่ะจังหวะนี้นะคะโทมัสนะคะโทมัสยังรักษาอันดับได้อยู่นะคะในขณะที่ตอนนี้กระแตนะคะเป็นที่โหลแล้วนะนี่ไม่ทราบว่าตอนนี้จะใกล้ถึงหรือยังคะพอดีว่าเริ่มเจ็บคอแล้ว <laughs> พระชานะคะเออหนูจ้อยในมากๆเลยอ่ะคือหนูยังไม่ตกรอบเลยแต่มีคนบอกให้หนูตกรอบหนูก็เซ็งอ่ะไม่เป็นไรนะคะดูทรงแล้วยากนะคะการที่จะสามารถชนะโทมัสได้นะคะแต่เท่าที่พี่ริต้าดูเนี่ยสี่คนนี้นะคะยังไม่ทำผิดกฎกติกาเลยนะคะเท่าที่พี่ริต้าดูนะอ่ะใครอยากชนะนะคะมาไต่ขอบฝั่งนี้นะคะแล้วบอกเลยว่าชนะแน่นอนนี่นะคะดูดูทรงโทมัสนะคะการไต่ขอบของเขานะคะ skill ของเขานะตอนนี้กระแตยังเป็นที่โหล่อยู่นะคะในขณะที่มันใกล้จะใกล้จะถึงหรือยังเนี่ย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 อะไรเนี่ยพัชชาเดินไปทั่วมากเลยโทโทมัสนะคะยังคงความเป็นคนแรกนะคะบอกเลยว่าดูทรงโทมัสน่าจะชนะแล้วแหละเพราะว่าค่อนข้างที่จะทิ้งห่างว่าความเร็วเท่ากันจริงป่ะนี้ทิ้งห่างมากนี่นะคะรู้สึกว่าตรงนั้นน่าจะเป็นเส้นชัยแล้วนะคะตรงนี้เป็นล็อกสุดท้ายน้องเลี้ยวเข้ามาเจอเส้นชัยแน่นอนเดี๋ยวพี่ริต้าไปรอตรงเส้นชัยเลยแล้วกันนะคะโอ้โหตอนสุดท้ายเข้มข้นมากไม่มีใครรอตรงจุดเกิดเลยอ๋อนี่นะนี่นี่นี่ชาบูกาตอมนะคะเตรียมนะเตรียมตัวตกเบ็ดตกปลานะคะผู้เข้าแข่งขันที่ชนะนะคะเขามาตรงเส้นชัยนะคะจะได้ตกปลาเขาไปกินนะคะซาซิมิอร่อยดีนะคะนี่อารักชอบกินไก่ตอนนี้นะโอ้โหไม่ใช่ดิโทมัสนะคะที่หนึ่งที่หนึ่งก็คือที่หนึ่งนะรู้ตามใช่นะโทมัสนะคะโทมัสที่หนึ่งนะคะนะคะที่คนที่สองคือยี่หวาที่สองนิดาที่สามกระแตที่สี่ค่ะโอเค โทมัสที่หนึ่งค่ะโทมัสบอกอยากกระตุกได้ไหมแหลกคนที่ตกแล้วรอบอะอะไรอะโทมัสชนะค่ะเออโทมัสใช้ความเร็วเท่าไหร่นี้ทำไมเร็วจังทุกคนยังงงเลยโทมัสใช้ความเร็วเท่าไหร่ทำไมถึงเร็วขนาดนี้ถึงแม้จะแพ้แต่ก็ชนะงงว่าถึงแม้จะแบบอยู่ข้างหลังสุดแต่ก็สามารถไต่มาหน้าสุดได้ก็งงเลยนะคะโอเคคนที่ชนะในวันนี้นะคะก็คือโทมัสนั่นเองค่ะเย้ ตบมือค่ะปรบมือให้โทมัสค่ะแปะแปะเนี่ยตบมือตบมือให้โทมัสนะคะโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับมาการมาแข่งจักรยานในวันนี้นะคะบอกเลยว่าสนุกมากๆมันมากๆอยากมาแข่งอีกนะคะถ้าใครอยากให้พี่ริต้ามาแข่งอะไรใน Brookhaven อีกนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะเพราะตอนนี้เริ่มคิดไม่ออกนะจะแข่งอะไรดีนะคะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จีด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัว คิทแคท นะคะตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัว คิทแคท นะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะมีสีสีนะคะชมพูฟ้าม่วงแล้วก็สีส้มนะคะวิธีการซื้อกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้า creation ได้เลยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย